ซึ่งนอกเหนือจากรถของพี่บีคันนี้เรายังมี มันมี วันนี้เอาของมาเซลเล่นๆนะครับ เซลเล่นๆเป็นไง
นะคะวันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะรับฟรี
คุณรู้สึกยังไงเอาที่คุณบอกผมเมื่อกี้เลย
ก็จริงๆตอนซ้อมมันก็คือยังไม่กล้าดริฟต์นะฮะ ครับ
อะไรนะ
พีนี่นะ
จริงเหรอครับเองนะเหรอ
ถ้า ถ้าไม่ผ่านนี่นะ
พ้นไหมเนี่ย
จะลงมาตี
เฮ้ยเมตรสี่สิบกับ Corolla Altis
สีสวยมากคันนี้
ไฮบริดโหลดมาด้วยล้อสิบแปดโอ้โห
ผ่าน ผ่าน
คันนี้หล่ออ่ะ
โอ้ อยากกินกาแฟแล้วเลย
หล่อ บิ๊กซีดานของโอ้
โอ้ยไปไป
ถุงลมนะครับโอ้แต่ว่า ยังไงดีอะพี่
ผ่านครับ นี่ไงเห็นไหมนี่เห็นไหม
โอ้มันก็ลำบากเหมือนกันนะให้ให้ให้พี่ลมยางรั่วพี่
แล้วก็มาแล้ว ข้างหน้าโบกมือเขาได้ว่าผ่านไม่ผ่านนะครับโบกมือเข้ามาครับ
เอาไหมลงเองต้องลงเอง
ไม่ ลงอีกนิดนึง
ลงเองลงเอง
ล้อแบะนั่นแหละ
ลงเอง ผ่านไหมเนี่ย พี่
ลงเอง
มันต้องลงเอง
ลงเอง
มันต้องลงเอง หมดแล้วครับลงพี่เขาหมดแล้วครับเอามาช่วยช่วยพี่
ลงมาหน่อย
โอ้แค่นี้เองฮะ
นี่ชูมือสูงๆ
มีแค่นี้เองฮะเมตรสี่สิบไม่ธรรมดาครับ
คุณครับ ถ้าคุณไม่ผ่านนะครับ
โอ้ยเหลือเหลือ โอ้ ยังไงเนี่ย เดี๋ยวเอียงขยับไปขยับไป ไอ้หัวเองเนี่ย
โอ้นิดเดียวคนขับก็หล่อครับบอกเลยคนขับหล่อและโสดด้วยฮะโสดมาก เอาไม่โสดเหรอแหมมามาปุ๊บรีบบอกไม่โสดเลย
ไอ้แดงสู้สู้
เอาแล้วผ่านไหมผ่านอยู่แล้ว
เหลือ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 
เหลือ เหลือนิดเดียว
เหลือไม่เท่าไหร่แล้วสองหนึ่งยก
โอ้
ดูในสุด
เหลือไหมเหลือไหมเหลือไหมโอ้ยเหลือเยอะเหลือเยอะ
ขอบคุณครับพี่มาร่วมสนุกแถวไปเมตรสามเมตรสี่สิบครับโอ้โหสบายสบาย
ไปเลยแล้วกัน พี่โอ๊ต
ครับผม
ไอ้ลงได้เปล่า
ไม่รอดได้แล้วไปอีก
ลงได้อีกเปล่า
ไปอีก
ลงได้อีกเปล่า
ไปอีกไปเอาให้ติดสามเมตร
ลงได้
จี พี วิ่งหลังจะสูงกว่าหลังคา
ไม่ผ่านไม่ผ่านเลยข้างหลังนี่แหละเออผ่านอ้าว
ไปพี่
คุณก็จะมาแช่งเรา
เฮ้ยมันต้องมีเสียวเลยเนี่ย
เออมัน
อ่าเหลือเหลือ
ผ่านแล้ว เดี๋ยวบอกให้เขาลงมาปิดตูกันก่อน
ไปถ่วงไม่ได้นะ
เอ้ยเอ้
เอาเข้าไป
ย
ไปผ่านไป
เลียปากแล้วคนขับเลียปากแล้ว
เกียร์สดครับ
สบายบอกสบาย
อันนี้เกียร์สดไม่มี นะต้องบอกนะเนี่ย
ปึ๊บ
ผ่านครับผ่านไป
ปึ๊บ ปึ๊บ
เฮียเกียงสามพันแต่ว่าอะไรก็ไม่รู้ โอ้โหถากถากครับคันนี้ ไปหยุดถากถากครับโอ้โหคันสุดท้ายของรอบแรกหรือยังเนี่ยผมจะได้ปรับมายังไม่หมดอีกเหรอเยอะจริงๆไปครับ
ผ่าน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  ผ่าน ที่ที่ผ่านผ่านผ่าน
แน่นอนหรือดีแปลกกันเนี่ย
ผ่านแล้วไปเลยฮะ
ต้าเลยครับ
อันนี้คือสไตล์ผมเลยฮะอย่างนี้
โอ้ ย้ายตัวรังผึ้ง
โป่งใหญ่ๆ โอ้โหไม่รู้จะยืนตรงไหนเลยกล้องเต็มไปหมดเลยนะฮะ มาครับ โอ้ที่คันนี้มาครับ เอ้คันแรกตุ่มหล่อผมคันแรกไปไหนอะคุณแท็ก แล้ว โอ้นี่ยังไงก็ผ่านที่ รอบหน้าก็ยังผ่านอยู่
แล้วไป
เยอะเลยแปดเซนเลยครับนี่ฮะ
ตอนนี้ครับ
โหลดสดเหรอโหลดสดเหรอเฮ้ยค่อยมาโหลดตรงนี้ดิอย่าเพิ่งโหลดตรงนั้นเดี๋ยววิ่งไม่ได้เอา
ทีมงาน อ่า ขาระวังขานะคนขับเบียดซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
ไอ้ยาอยู่นะ
ได้วะ
ไอ้ไอ้หัวลังกา
ได้วะ ได้ไหม
ดึงดึงไว้นะไหมต้องดึงดึงนะ
ไม่ผ่านครับ หนึ่งเมตรยี่สิบสองนั่นโหนั่นน่ะ
ใครจะไปกล้านอน อยากไปนอนให้เหลือเกิน โอ้
โอ้ไม่น่าเลี้ยวเข้ามาเลย
เดี๋ยวบอกว่าไม่ต้องอะไรหรอกนะ
เออ
ขยมจนดูพังเลยเอาเดี๋ยวจับให้ดู
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ไป เรียบร้อย
อันนี้ขอลุ้นนะ
ยังไงครับ
อันนี้ขอลุ้นครับ อันนี้มีสิทธิ์ครับพี่ออยมือนะครับผ่านครับผ่านครับ
ยังมีใคร แค่อยากรู้จริงๆเขาใช่ไหมที่รอเธอถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ มีแฟนแล้วเธอมีเจ้าของคุณนั้นจะมองทำไมช่วยตอบได้ไหมดีเอ็มกดไลค์หัวใจได้เพราะอะไร อะไรกันเนี่ยชัดเจนแล้วขอเคลียร์ทำไมแบบนี้รู้ไหมว่ามันไม่เข้าท่าแน่ เธอมีแฟนแล้วเธอมีเจ้าของคุณนั้นจะมองทำไมช่วยตอบได้ไหมดีเอ็มกดไลค์หัวใจได้เพราะอะไร อะไรครับเนี่ยชัดเจนแล้วขอเคลียร์แต่คุณยังไม่เข้าใจ แฟนผมเข้ามา ครับบอกดีก่อนดีก่อนดีฮันแน่คนก็ทีก่อนดีก่อนได้จะสวมแหวนให้น้อง